สวัสดีครับ ปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้ เสนอเมนู แก๋งบะค้อนก้อมครับผม วัตถุดิบหลักของเฮานะครับ บะค้อนก้อมนะครับเนาะ หรือว่าตางภาคกลางฮ้องว่ามะรุมนะครับเนาะ แล้วก็นี่ของกู้กั๋นครับ ป๋าแห้งนะครับเนาะ ป๋าแห้งผมก็ต้ม แล้วก็เอามาแกะรอไว้แล้วนะครับเนาะ นี่ฮะ นอกจากนั้นผมก็จะใส่นี่ครับ เห็ดเฟืองนะครับเนาะ ผักละครับ ผักแคนะครับเนาะ ชะพลูนะครับเนาะ ผักปูนกครับ มะเขือส้ม บะค้อนก้อมก็จัดก๋านเรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้เนาะ เริ่มแรกเดี๋ยวเฮาต๋ำเครื่องแก๋งกั๋นเลยครับ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลง เริ่มจากเกลือ พริกแห้ง หอมแดง หอมเตียมครับ ใส่ลงไปเลย ป๋าฮ้า กะปิแก๋ง ผงปรุงรส ชูรสต๋ามชอบครับ ต๋ำหื้อแหลวเลยครับ น้ำในหม้อนี่ก็เป๋นน้ำตี้ผมต้มป๋าแห้งไว้ตะกี้นะครับเนาะ บ่ต้องขว้างครับ มาแก๋งต่อเลยครับ น้ำจะได้นัวๆ เนาะ เครื่องแก๋งตี้เฮาต๋ำไว้ เอาใส่ลงไปเลยครับ ตักน้ำแก๋งมาแต๋วโคกสักหน่อยครับ ลำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ แต๋วลงไป น้ำแก๋งเดือดปะลุ่นปะลุ่นแหมรอบแล้ว บะค้อนก้อมครับ ใส่ลงไปเลย แก๋งไปจิมไป แก๋งไปจิมไป เอาจ๋นบะค้อนก้อมมันเปื่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวมาผ่อขั้นตอนต่อไปครับ บะค้อนก้อมนี่ผมทดลองผ่อแล้วนะครับเนาะ มันเริ่มเปื่อยแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้ครับนี่ เปื่อยได้ตี้ละ ตอนนี้เฮาจะใส่ผักนะครับเนาะ เริ่มจากเห็ดครับ เห็ดฟางนะครับเนาะ ใส่ลงไปครับ มะเขือส้ม ผักละครับ ป๋าแห้งนะฮะ แล้วก็ผักแคครับผม ใบชะพลูนะครับเนาะ โอ้ย แก๋งเมินไปเลยครับ น้ำแห้งหมดแล้วนี่ นี่นะครับ ผ่อใก้ๆ นะครับเนาะ แก๋งบะค้อนก้อมเมินไปหน่อยครับ ต้มบะค้อนก้อมไว้เมินนะครับเนาะ น้ำสีไข่แห้งสักหน่อยครับนี่ แต่ว่าหนัวสุดยอดครับ น้ำต้มป๋าแห้งเฮานะครับเนาะ เอามาใส่นี่หนัวขนาดครับ หอมผักละ หอมไปสามบานเจ็ดบานแล้วครับนี่ อ่ะ จิ้มรสผ่อครับ หนัวครับหนัว น้ำมันมันจากป๋าแห้งแล้วครับเนาะ แล้วก็หอมผักละครับ สุดยอด แก๋งบะค้อนก้อมของเฮาก็หอมๆ เลยครับ นี่ แก๋งบะค้อนก้อมของเฮาก็หอมผักละขนาดครับ ปี้น้องอา น้ำสมุนไพร วันนี้มาเอาเถอะนะครับ พรุ่งนี้ผมจะไปบริจาคเลือดนะครับเนาะ กิ๋นกับข้าวมาก่อนครับนี่ แลงนี่ มาครับ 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 ปี้น้องอา มาจิมแก๋งบะค้อนก้อม สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงกับผมครับ กลิ่นหอมสุดๆ จ๋ำเนยไปเลยครับ น้ำแก๋งฮ้อนๆ นี่เนาะ หวานจั๊วะอะเนาะ ขอหีบงามๆ ครับ เนาะ กับหอมแดงครับ หอมเจียมก็มากับนะครับเนาะ เนาะ จ๋ำเนยงามๆ ของกำครับเนาะ สุดยอดปี้น้องเอ้ย กับฮากหอมชูแล้วนะครับเนาะ ผักละนี่ฮะ สุดยอด หอม เหมาะเกิน เน็ตแต๊ๆ ครับปี้น้องอา แก๋งบะค้อนก้อมสูตรนี้นะครับเนาะ ใส่ป๋าแห้งครับ หอม เอาละครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้ตรงนี้นะครับเนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์ เฟซบุ๊ก เอาหยังมากิ๋นแลง เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมด้วยนะครับ แล้วก็แหมนึ่งช่องทางนะครับเนาะ จ้วยเข้าไปกดซับสไครบ์ ยูทูบ ช่องเอาหยังมากิ๋นแลง เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมแหมนึ่งช่องทางนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอตั๋วไปกิ๋นต่อแล้วครับปี้น้องนะ สับผักละตึงอยากเข้าขนาดน่ะ หอมเหมาะ